สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ วันนี้นะคะครูแพนก็มีต้นไม้สวยๆมาแนะนำนะคะทุกคน ซึ่งเราขยายพันธุ์ไว้นะคะเขากำลังสวยงามมากเลยค่ะ เราก็มีต้นแม่1ต้นนะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดลูกมาอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ต้นนะคะทุกคนวันนี้เรามีต้นไม้ มาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะซึ่งเราซื้อมานะคะก็ราคาต้นละ 250 เลยนะคะทุกคน ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เขากำลังฮิตเนาะ แต่ตอนนี้ก็ เราก็เลี้ยงด้วยความรักแหละค่ะ คือไม่ได้โฟกัสว่าแบบแพงหรือว่าราคาอะไรนะคะ <laughs> เรามีเยอะเราก็จะมาเปิดแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ ทุกคนใครอยากได้กดติดตามครูแพนไว้เลยนะคะ อันนี้กำลังให้ลูกแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มออกลูกแล้ว อันนี้ครูแพนเปิดให้ที่ราคาทุกกระถางนะคะ นี่กระถางละ 20 บาทนะคะใครสนใจต้นไหนกระถางไหนก็ทักมาได้เลย แต่ว่าไม่รวมค่าส่งนะคะไม่รวมค่าขนส่งเนาะ เพราะว่าเราแบ่งปันต้นไม้แต่ว่าค่าขนส่งก็ต้องออกเองนะคะ ก็น่าจะไม่เกิน 50 บาทหรอกค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาดูทีละต้นนะคะทุกคนอันนี้ก็คือต้นพี่ใหญ่นะคะ พี่ใหญ่ก็จะเป็นใบสวยแล้วนะคะ เงินไหลมาด่างชมพูนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า พิงค์สเปซนั่นเองนะคะ ทุกคน จะเป็นใบสีน้ำตาล แล้วแต่ลายที่เราชอบนะคะ บางครั้งก็เราเลี้ยงไปแล้วเขาเป็นลวดลายสวยงามเราก็สามารถขายได้ราคาเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็คือแบ่งปันให้ทุกคนที่ยังไม่มีเอาไปเป็นต้นแม่ได้ค่ะทุกคน อันนี้คือเราซื้อมาก็ต้นประมาณเท่านี้นะคะ 3 ใบ 4 ใบ 250 แต่วันนี้นะคะทุกคน 20 บาทค่ะ 20 บาท <laughs> 20 บาทนะคะ สงสารน้องมากเลย <laughs> แต่ว่าอยากแบ่งให้ทุกคนไปเลี้ยงนะคะ เพราะว่าที่บ้านเยอะมาก หนึ่งต้นแล้วนะคะ ที่ใหญ่ต่อมาค่ะ ต้นนี้ก็สามารถ ตัดปักชำได้นะคะ คือเขากำลังเลื้อย แต่ก็ใบสวยงามนะคะ อันนี้ ก็สวยเหมือนกันนะคะ ลายนี้ก็สวยเหมือนกัน ถ้าอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ไว้ตัดปักชำก็คือต้นนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ารากอากาศเขาเริ่มเดินแล้วนะคะ 1 2 3 ก็จะได้3ต้นเหมือนกันนะคะนี่ รอให้เขาโตนิดนึงแล้วเราก็ ตัดปักชำได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ต้นที่2 ต้นที่3น้องก็จะเป็นลายชมพูนะคะ สวยงามเหมือนกันนะทุกคน ต้นที่4นะคะ อันนี้ไม่ค่อยออกลายเนาะ ต่อมาค่ะ ต้นที่5 ต้นที่5ก็ เพิ่งจะเกิดนะคะทุกคน กำลังมีลวดลาย ต้นที่6นะคะ โอ้ ต้นที่6โดดเด่นมากทุกคน ดูสิคะ พิงค์สเปซออกมาทั้ง3ใบเลย ทั้ง3แฉกเลยนะคะทุกคน อันนี้ต้นที่7นะคะ ต้นที่7ค่ะ ต้นที่8 แล้วก็ต้นที่9นะคะทุกคน